ปุ้มปุ้ย พรรณทิพาท้องแล้วทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นกวินลบข้อครหาน้ำยาไม่แรง หลังจากที่ทั้งคู่นะครับคบหากันมากว่า7ปีและแต่งงานกันได้ปีกว่าๆในที่สุดนะครับก็ทำสำเร็จสำหรับคู่รักสายฮาๆอย่างนักร้องหนุ่มอย่างกวิน ดูวาลและสาวปุ้มปุ้ย พรรณทิพาครับที่ล่าสุดนั้นออกอาการตื่นเต้นแบบสุดๆอัดคลิปมาบอกว่าท้องแล้วโดยสาวปุ้มปุ้ยนะครับโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน IG ของเธอพร้อมกับข้อความว่า OMG ช่วงนี้โควิดทำอะไรเราไม่ต้องสืบเผยผลการตรวจตั้งครรภ์ ซึ่งเจ้าตัวนะครับทั้งตื่นเต้นทั้งยังบอกอีกว่ากลัว แต่ก็ดูหน้าแล้วตื้นตันสุดๆทางด้านแฟนหนุ่มครับอย่างกวิน ดูวาลนั้นก็ได้โพสต์รูปการตั้งครรภ์ด้วยเช่นกันพร้อมบอกว่าเล็กนะน้องแต่ท้องนะครับซึ่งในคลิปดังกล่าวนะครับปุ้มปุ้ยได้บอกว่านี่เพิ่งหยุดกินยาคุมได้เดือนเดียวน้องก็มาเลยอีกทั้งยังหน้าตาตื่นเต้นด้วยอารมณ์ที่ตื่นแบบสุดๆขั้นสุด ท่ามกลางความยินดีจากแฟนๆครับที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย งานนี้ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันด้วยจ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ